ดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลย ก็จะเป็นการทำความสะอาดเนาะแล้วก็ให้อาหารเจ้าตุ๊กแก Knobtail Wheeleri หรือว่า Wheeleri หรือว่า สักชื่อหนึ่งเพราะว่ากี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะ อ่านว่ายังไงเนาะน้องเป็นตุ๊กแก Knobtail นะคะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรมาจากออสเตรเลียเนาะ ลักษณะเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับ Knobtail Lewis ใช่ไหม ไม่แน่ใจว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่านชื่อถูกไหมโอเคสำหรับตัวนี้นะคะ น้องยังลอกคราบไม่เสร็จเลย คือยังมี ติดที่หางนิดหน่อย แต่กี้คิดว่าน่าจะต้องช่วยเขาแล้วแหละ เพราะว่ามันผ่านมาหลายวันแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวจะลองใช้ เขาเรียกว่าอะไร forceps ดึงดูนะคะ คืออันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงลอกคราบไม่หมด เนื่องจากว่าความชื้นเนี่ยคือมีอยู่แล้วแน่นอนเนาะ แต่ว่า ถามว่ามีปัญหาแบบติดคราบอะไรไหม คือตอนนี้ยังไม่มีนะคะ เพราะว่าคราบที่ติดเนี่ยมันจะเหลือแค่ตรงหางแค่ส่วนเดียว ส่วนสำคัญของร่างกายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นหัวหรือว่าขาเนี่ยก็ออกไปที่เรียบร้อยแล้ว หรือแม้แต่ดวงตาเนี่ยที่มักจะมีปัญหากันก็ไม่มีคราบติดอยู่นะคะ ว่าไงคะ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวกี้จะลองใช้forceps ดึงดูนะคะ เดี๋ยวขอไปตั้งกล้องแป๊บนึง เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้ forceps กันเลยนะ อันนี้นะคะก็ไม่รู้จะเห็นคลิป เอ้ย จะเห็นกันไหม เราจะใช้การดึงอย่างเบามือ อันนี้คือก่อนหน้านี้กี้ใช้ฟอกกี้นะคะ ฉีดไปเบาๆบ้างแล้ว มันจะได้แบบ หลุดออกง่ายเนาะ โอเค ออกง่ายได้มาก แต่คือไม่ออกเองเนาะ น้องคุณแม่ นี่นะคะ เราก็จะค่อยๆดึง มันโฟกัสไหมอะ แต่ไม่โฟกัสนะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหนีบหางเขาหนีบหางเขา คือรู้สึกว่า Wheeleri เนี่ยจะแบบว่าไม่กินคราบตัวเองนะคะ อันนี้กี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันปกติของเขาหรือเปล่า แต่ว่าลองสังเกตคือกี้มีสองตัวผู้กับตัวเมียใช่ไหม คือตัวผู้ก็ไม่กินเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าเออหรือมันเป็น สายพันธุ์เขาเนาะที่แบบว่าไม่ได้กินคราบตัวเองอะไรเงี้ย อันนี้ค่อนข้างจะออกยากนะ อยากพลิกจังเลย ขอพลิกหน่อยนะคะ เป็นอะไรไหม พลิกนิดนึงนะ แป๊บนึง โอ้โห แป๊บเดียวแป๊บเดียว โอเค อาจจะต้องพึ่งการแช่น้ำแล้วนะคะ เพราะว่าส่วนนี้ส่วนหางปลายหางอ่ะ คือไม่ออกเลย เดี๋ยวจับน้องไปแช่น้ำแป๊บนึง ระหว่างนี้ก็จะเอาคราบนะคะ ทิ้งขยะ ให้เรียบร้อยนี่ อันนี้ก็คือคราบของเขานะ อันนี้คือคราบแรกเลยที่มี เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าเห็นเป็นหัวอยู่เลยนะ นี่ เห็นเป็นหัว อันนี้คือลูกตา ถ้าเพื่อนๆเห็นนะ สองอันนี้คือลูกตานะคะ อันนี้คือคราบส่วนหัวของเขา โอเค เดี๋ยวกี้ขอจับน้องไปแช่น้ำก่อน